มันใช่ใช่ไหมพอได้อ่านบทความนี้คือมันง่ายแล้วแบบ
ใช่พออ่านแล้วแบบ อ้าว
ตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้าย
อ้าว อ๋อเหรออ้าวเป็นเพราะอย่างนี้เหรอเหมือนแบบอ้าว
เออ อืม
ตายแล้ว มันรู้สึกว่าตอนนั้นอะมันรู้สึกว่าโหอาการหนักแล้วเนาะ
เออ
คือแบบนี่แล้วมันก็จะเริ่มแล้วตอนหลังพอมันเริ่มจากเห็นใช่ปะมันทีนี้เริ่มแบบเริ่มได้ยิน
เออ เออเออ
เริ่มได้ยินคนข้างๆคุยกันแล้ว
เออเมื่อจากตาก่อนตอนแรกตาก่อน
เออใช่ใช่ตอนแรกแบบว่ามองว่า
เออเมื่อก่อนปิดทวารเลยจ้ะ
ใช่ <laughs> เหมือนเออ
ไม่สนใจอะไรเลยจ้ะตัวกูของกูอยู่กับกูเอออย่ามายุ่งกับกู
เออ
เออ เออ
นั่นแหละก็เราไงก็สบายใจอ่ะเออไม่แบบเฮ้ยกูจะทุกทีจะแบบเข้าไปแบบนั้นเออเออคือยังไง
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เงี้ย
วางตัวไม่ถูก
เออไม่รู้เอามือไว้ตรงไหนดีวะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้
ทำตัวไม่ถูก เออ เออ คิดเยอะไงเพราะอยู่ๆจะให้แกแบบว่า แกเข้าไปคุยกับเขาสินี่แบบ
เคยแล้ว
ว้าย
เคยทดสอบมาทุกอย่างแล้ว
จริงเหรอ เราต้องมีหน้าที่ที่หลากหลายใช่ไหมถ้าฉันเข้าไปฉันก็ไปฆ่าพวกคุณนะสิคะเรื่องชาวบ้านไงเผือกอะเผือก
เออ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการพูดจาประสากรูนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาวันนี้เราจะไม่ใช่วันนี้ด้วยวันนี้เราอะไรวะ
วันนี้
นี่ต้องตอบว่าวันนี้
เราขับรถกันมา5 วันแล้ว
ฉันว่ามากกว่าว่ะ
เอาเหรอเออใช่
ฉันว่ามากกว่า
เราขับรถกันยาวมาก
เออ คือเมื่ออาทิตย์ก่อนต้องบอกว่าได้มีโอกาสได้อ่านบทความของคุณดังตฤณแล้วเห็นว่าประเด็นนี้แบบ โจ๊ะอ่ะโจ๊ะอ่ะแล้วเลยรู้สึกถึงคุณเพื่อนหน้าคุณเพื่อนลอยมาเลยก็เลยแบบว่า
อ๋อ ลอย ลอยคุณเพื่อนก็อ่านก็หน้าคุณเพื่อนก็ลอย <laughs> หน้าตัวเองลอย
<laughs> หน้าคือตัวเองลอยเออก็เลยแบบว่าขอยืมหัวข้อแต่ใน detail อ่ะ ขอให้แม่นางเล่าเรื่องของแม่นางเองนะ
เออ
หัวข้อที่ว่านี้ก็คือ ลืมง่ายเพราะ
ไม่ใส่ใจ
ลืมง่ายเพราะ
ระบบความคิดยุ่งเหยิง
โอ้โห
โอ้โหย
it was your
ใช่เลยเพราะตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะเราลืมง่ายเพราะว่าเราไม่เคยคิดว่ามันเป็นเหตุนั้นเลยเอาจริง
เลย เออ เออ มันใช่ใช่ไหมพอได้อ่านบทความนี้คือมันง่ายแล้วแบบ
ๆใช่พออ่านแล้วแบบ อ้าว
ตั้งแต่บรรทัดแรกยันบรรทัดสุดท้าย
อ้าว อ๋อเหรออ้าวเป็นเพราะอย่างนี้เหรอเหมือนแบบอ้าวอ้าวเหรอ
เออ เออเออเหรอ
อ้าวนึกว่าลืมง่ายเพราะว่ามันแบบอายุ
เออมาเรามาคุยเข้าเรื่องของคุณจันสมดีกว่าว่าที่แบบว่าที่บอกว่าลืมง่ายเพราะไม่ใส่ใจอ่ะมันเหมือนเป็นคำที่แบบว่าตายแล้วมาว่าฉันเป็นคนไม่ใส่ใจ
เออ
แล้วจริงๆแล้วมันเป็นเช่นนั้นหรือไม่ทำไมคุณถึงแบบเป็นคนไม่จำอะไรเลยอ่ะ
เออ เออเอาแบบเดี๋ยวให้เห็นภาพตัวอย่างที่มันชัดที่สุดแล้วแบบ
อืม โอเค
วันที่ผู้คนนั้นดีกว่า <laughs> เรื่องผู้จะ
คนล่าสุดเนี่ยเหรอ
ใช่ที่บอกว่าเขามาที่วัดแล้วก็กลับไปเขียนบันทึก
อ่า เออ
ว่าวันนี้เขามาใส่บาตรด้วยดีจังเลยเอ๊ะ
อ่า
เขาใส่เสื้อสีอะไรวะ เอ๊ะ อ้าวจริงๆเขาก็ใส่เสื้ออยู่ไม่กี่สี
อ๋อ อืมอืม
แต่แบบเฮ้ย
เอ้ยจะบอกว่านางเพิ่งเริ่มเขียนบันทึกนะไม่ใช่เดี๋ยวจะมาหาว่าคุณเขียนบันทึกมันตลอดชีวิตทำไมมีอุปนิสัยอย่างนี้อย่ามาโทษนะ
อ่าใช่ใช่ อ๋อใช่ใช่เพิ่ง หัดเพิ่งหัดเพิ่งหัด
เพิ่งหัดแต่อันนี้เขียนมาตั้งนานแล้วการจะบอกว่าการเขียนบันทึกเป็นสิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรี
อ๋อ เออจริงเห็นว่าเห็นอะไรอันนี้ก็เห็นตอนเขียนบันทึก <laughs> ตอนแรกไม่เห็นรู้ตัวเลย
ใช่เพราะบอกว่าเขียน คุณจะไม่มีทางรู้หรอกว่ามันเป็นเรื่องอัศจรรย์ในชีวิตคือแบบเสียดายอ่ะเสียดายที่คนไทยไม่ได้ถูกปลูกฝังในเรื่องการเขียนบันทึกมาจะบอกว่าถ้าได้มีใครได้แบบเขียนบันทึกนะ
อืม อืม
มันเร็วมากอ่ะ
ถ้าเขียนมานานแล้วก็รู้ตัวมานานแล้วแหละ <laughs> นี่
ใช่เออ
ปล่อยมาตั้งนาน
เออเพราะฉะนั้นนี่คือนางเพิ่งเริ่มต้นนะเออ
โอ้โห อืม
โอเคอะ
รู้งี้เหรอ
รู้งี้รู้เพราะมันไม่รู้ไงเออไอ้คำว่ารู้งี้ก็อันตรายมากเลยใครที่บอกว่ารู้งี้นะฉันจะไม่ทำแบบนั้นรู้งี้ฉันจะไม่ทำอย่างนี้
รู้งี้เออ เนาะ แม่ ว่ามันเลยมาแล้วอ่ะ
มันคือพลาดอะมันคือเกิดความพลาดละ
เออ อืม
เออมันถึงได้พูดอ่ะกลับมาที่บอกว่า
ใช่ใช่
อ่ะพอแบบว่าเอ้าเขาใส่เสื้อสีอะไร
เออบ้าไปแล้วแบบอ้าว
เพิ่งเจอกันเอง
สีเสื้อยังอ้าว อะไรวะเนี่ยทำไมถึงบ้าเพิ่งแบบ
เออ
มันเป็นอะไรทำไมจำไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อมันเคยเกิดเหตุการณ์ฉันนะเคยพูดกับแกมาเรื่องเนี้ยนานหลายปีแล้วจำได้ป่ะที่บอกว่าที่วัดไงที่ฉันบอกว่าแกเป็นคนไม่ใส่ใจ
อะไร
ในห้องสมุดอ่ะ แกเป็นคนไม่สังเกต
ไม่รู้ว่าพูดหลายรอบเหมือนกันนะ
เออใช่เป็นคนไม่สังเกตคือจริงๆ
พูดหลายรอบแต่แบบไม่รู้สึกว่ายังไงอ่ะ
คือจริงๆ ใช่ใช่เรื่องเนี้ยคือเคยพูดมาหลายรู้นะว่าอุปนิสัยมันคือเป็นคนไม่ค่อยสนใจใครไม่สนใจโลกอ่ะเราก็รู้ว่าธรรมชาติของมันเป็นคนแบบเนี้ยคือแบบ
เออ
บางทีใครเดินเข้ามาก็ไม่รู้ตัวไม่รู้ด้วยไม่สังเกตด้วยไม่มองหน้าคนด้วยไม่อะไรด้วยคือไม่สังเกตสังกาอะไรเลยคือแบบ
อืม
เราก็รู้นะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่แบบ มันเรื่องแบบนี้มาอธิบายกันไม่ได้ไงแต่จนมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า
อืม
ฉันจำเหตุการณ์ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ฉันน่ะจำอารมณ์ได้จนรู้สึกว่าฉันต้องพูดแบบว่าแกเป็นคนที่แบบไม่ใส่ใจอะไรเลย เออน่าจะด้วยนะเพราะว่าฉันเป็นคนไม่โวยวายอยู่แล้วว่าเวลาฉันว่าฉันก็จะพูดด้วยอารมณ์แบบเนี้ยเออเรื่องที่แบบ
อืมอืม อืม
แกนี่แบบไม่ใส่ใจอะไรเงี้ย เออ เสียงฉันก็จะแบบนี้แล้วฉันก็ช่างจบ จริงๆอ่ะไอ้อารมณ์เนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วนะแต่ตอนนั้นอ่ะมันต้องเป็นที่สุดของฉันแล้วอ่ะฉันถึงแบบพูดมันออกไปแล้วแกก็แค่แบบอืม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 แล้วแบบแกก็สำนึกผิดแหละแล้วแกก็งงงของแกอะแล้วมันก็แบบ
อืม อ๋อแล้วก็ไม่รู้ว่าแล้วยังไงวะ
เออใช่มันก็เลย
เออเออแล้วยังไงอะแล้ว
มันก็
ยังไงต่ออะ
จบไปเออ
เออ
จนพอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นจนตัวเองได้รู้สึกว่าอ้าว
อันนี้คือแบบนี่กูชอบเขามากจริงเหรอวะ
ทำไม อืม
แบบโห สีเสื้อเมื่อเช้า
เออ
ยังจำไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละมันเลยแบบโห ไม่ได้มองอะไรเลยอ่ะ
อืม
ไม่ได้ มองเลยเลยเหรอวะเออนั่นแหละมันเริ่มแบบ
อืมอืม
รู้สึกว่า
ขนาดคนที่เราชอบเรายังไม่ได้มองเลย
ชอบมากเบอร์นี้ยังแบบเรายังไม่เห็นอะไรเลยเหรอวะ
เออ เออ
เออแบบยังไม่มองเขาเลยอ่ะเออก็เลยแบบหืม
อืมอืม เออ
ตายละ มันรู้สึกว่าตอนนั้นอะมันรู้สึกว่าโหอาการหนักแล้วเนอะ
อืม เออ
คือแบบนี่ไม่ใส่ใจนี่ไม่ใส่ใจจริงๆนะเนี่ย
เออ
เออเพราะตอนแรกมันไม่เห็นด้วยตัวเองอะเนาะมันไม่เห็นภาพว่าไม่ใส่ใจขนาดนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
อืม ต้องมันเป็นเรื่องที่ทำให้แกรู้สึกอิมแพกอย่างรุนแรงเนาะก็คือผู้คนนี้ไงเนาะ
รู้สึกอ๋อเออใช่ใช่ เออใช่คนนี้แบบ impact เยอะมากคนนี้แบบโอ้สะเทือนใจทุกเรื่องเอาจริงๆอะสะเทือนใจ
เขามาสอนหลายอย่างมากเลยอ่ะเออ เออเออ
มีอะไรก็รู้สึกแรงเลยอะเออเออใช่
เออนิดนิดหน่อยหน่อยนะอืม
ใช่นิดหน่อยก็แบบหืมแรงว่ะเออเออใช่พอแบบอุ้ยฉันจำสีเสื้อเขาไม่ได้เนี่ยฉันเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ย
อืมอืม เออ
เฮ้ย
เออ
ขนาดโหตายละ
อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นี่มันเออก็เลยแบบแล้วหลังจากนั้นมันก็เริ่มรู้สึกว่าเออว่ะสงสัยจะจริงแล้วแหละเออเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าคือฉันได้ยินแกพูดบ่อยมากแต่ฉันแบบทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
อืม อืม อืม
ทำไมหรอ มันยังไงแล้วยังไง
ฉันพูดไม่บ่อยนะแต่น่าจะเป็นแบบ
ความรู้สึก ว่าแบบ
ฉันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันไม่มีใครบอกไม่มีใครไม่มีใครพูดเรื่องนี้ไง
อ๋ออืมอืมเพราะฉันมักจะแบบ
เธอ
ฉันรู้ตัวว่าฉันเวลาถ้าฉันพูดปุ๊บนะฉันจะแบบ ไม่พูดซ้ำซากอะถ้าแบบฉันไม่ชอบอะไรแกปุ๊บนะฉันก็จะบอกทันทีนะแต่ก็จะแบบไม่ได้
อืม
keep
อืม
telling แบบ
อืมอืม
บอกตลอดเวอะไม่นะเออฉันแบบ น่าจะเป็นสิ่งที่แกแบบสกเออ
มันไม่มันเป็นไอ้นี่แล้วมันก็แบบเหมือนบางทีคุยแบบเป็นแบบคุยแบบเนี้ยแล้วก็พูดถึงว่าเออเรื่องผักอะไรอย่างเงี้ยเป็นคุยแต่เออเออเออแต่ไม่ได้แบบไม่ได้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยอะไรอย่างตอนนั้นแต่หมายถึงว่าเวลาถกอะไอ้เรื่องเนี้ยมันก็มีเกิดขึ้น
อ๋อใช่แบบว่าแกไม่จำอะไรเลยเออแบบว่าแกไม่จำอะไรละเออ เออ อืม อืมอืม
อยู่เป็นระยะถูกป่ะ
ที่แกแบบจำอะไรไม่ได้แกเออ
ใช่เออมันบอกว่ามันเหมือนเป็นระยะ
ไม่ถึงพูดถึงคนอะไรเงี้ยแกก็จำไม่ได้เอ้ยวันนี้เห็
เออ เออเอออ้าวอ้าวไม่
นไหมคนที่เดินเข้ามาไม่ได้มองอะไรแบบ
เออ เอออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันมีแบบเรื่อยๆแต่มันแบบ
เออมันก็จะแบบทำไม่สังเกตเออใช่ใช่ใช่
ยังไงวะแล้วทำไมวะเออมันเหมือนแบบแล้วยังไงแล้วทำไม
มันจะมีอย่างเงี้ย แต่จะไม่ได้ว่าแกไงแต่พอถามคำถามไปแกไม่สามารถตอบกลับมาได้
เออเออใช่ใช่เออมันเริ่มมันรู้สึกว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันอยู่กับเรามานานมากแล้วเนอะแต่มันแบบแล้วยังไงอะแล้วทำไมหรอ
อืมอืม เออ อืมก็ไม่เห็นเป็นปัญหาเลยอืม
เออ ทำไมอะเอออยู่อย่างเงี้ยเสร็จแล้วนั่นแหละพออันเนี้ยฉันรู้สึกเองว่าฉันมีปัญหา
อืม อืม
เออฉันรู้สึกว่ามีปัญหาแล้วเริ่มแบบเออว่ะ
อืมอืม
ตอนนั้นก็เคยไอ้นี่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 
อืมอืมมาเป็นคอมโบอีกแล้วบ
เออมันก็เลยแบบ <laughs> เออแบบเรื่องเก่าแบบย้อนกลับปุ๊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 บ
ม <laughs> เออเออ
เออ มาปุ๊บแบบก็เลยแบบว่า เริ่มพอวันหลังที่เริ่มไปวัดอะไปใส่บาตรเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ไปวัดแถวบ้านนะคะไม่ใช่ไปวัดที่กำลังจะไปนะไปวัดแถวบ้านเออ
เรา ใช่ อ๋อ เอาไปวัดแถวบ้านวัดแถวบ้านก็เลยคำพูดแกพูดว่ามองอะไรให้เต็มตามันก็เข้ามา
เออ อืมอืมอืม
อืมนั่นก็เลยแบบอ๋อ มองอะไรให้เต็มตาตอนแรกแบบใส่ใจแล้วมันไม่เก็ตด้วย
อืมอืม
ตอนแรกแบบเราต้องใส่ใจคนากขึ้น ไม่ get ว่าในหัวไม่ get ว่าพอแล้วมันก็แบบย้อน
อืมอืม
พอมัน flashback กลับไปใช่ไหมมันมีคำเนี้ยลอยเข้ามา
อืม
มองอะไรให้เต็มตาคำเนี้ยเองแกแบบคำเดียวเลยอะ
อืมอืมอืม
อ๋อ มองอะไรให้เต็มตา
อืม
ก็นั่งแบบดูพิจารณาจริงๆเลยว่าอ๋อ
อืมอืม
ปุ๊บปุ๊บ
ไม่ใช่แค่มองแล้วปุ๊บไม่เพราะว่าก่อนหน้านี้แกไม่กล้าสู้สายตาคนไงแกไม่กล้าสู้เพราะคนที่ไม่กล้าสู้สายตาคนร้อยทั้งร้อยมีชนะติดหลัง
ไม่ทุกทีมองปื๊ด เออใช่ใช่ เออ
กลัวกลัวกลัวความลับจะถูกเปิดเผยกลัวเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนเยี่ยงไร
จริง จริง
ร้อยทั้งร้อยเอาจริงคือคนที่แบบ
โคตรจริง
ใครก็ตามที่มองเห็นไหมพอเรารู้
เออ จริงจริง
แล้วมันจะเป็นแบบนี้ในทุกคนใครก็ตามนะ
อืม
ที่มองคนไม่เต็มตา
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาจะรู้ความลับของเรา
รู้เลยว่าคนคนนี้ จะต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้น เวลามองอะไร เวลาถ้าเราไม่มีอะไรดีกว่า เวลาเราไม่มีอะไร
อืม
<laughs> ไม่ใช่ต้องซ่อนเด็ไม่ใช่แบบว่าซ่อนอยู่แต่พยายามมองให้มันเต็มตามันก็ไม่จริงใจปะวะ
อ๋อ เออมันไม่ได้มันจะมองไม่เหมือนแต่ก่อนพยายามแกพูดคำนี้แล้วฉันก็พยายามจะมองเต็มตาแต่ฉันฝืนตัวเองไม่ได้มันเหมือนแบบ
มันไม่ได้ มันทำไม่ได้ไม่กล้ามอง ไม่ได้ อืม
มันไม่ได้เองมันไม่ได้ด้วยตัวเองอ่ะเออเออเออมันจะฝึก
มันไม่ได้อืม เออใช่แต่เมื่อไรก็ตามที่เห็นไหมพอแกแบบ
เอา
มันเริ่มเคลียร์ตัวเองมันเริ่มเคลียร์ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบมีชนักอะไรติดหลังแล้วสามารถเปิดเผยได้ทุกเรื่องทุกสิ่งไม่ต้องกลัวใครมารู้ความลับแล้ว
เออใช่ เออ เออใช่ เออเพราะไม่ใช่ว่าไม่หัดนะไอ้มองเต็มตาหัดแต่มันทำไม่ได้เว้ย
เออ เพราะมันไม่ได้มาจาก
<laughs> มันไม่ได้มาเออเออใช่ใช่
อุปนิสัยที่เปลี่ยนแปลง อยู่ๆจะมาเปลี่ยนแปลงนิสัยมองเต็มตาเลย
จริง มันก็ไม่ได้มันจริงๆก็หัดอะพอแกพูดฉันก็แบบพยายามหลายอย่างมากแต่แบบ <laughs> มันไม่ได้วะ
โบ เออเออ เออเออ มันต้องรวมกันเนาะมันอุปนิสัยหลายๆอย่างมันต้องเปลี่ยนไปพร้อมๆกันอ่ะ
เนอะมันจริงๆด้วยว่ะ ใช่ใช่เอออันเนี้ยจริง
ไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างเดียวแล้วแบบเออ
เออใช่
เพราะตอนที่แกเปลี่ยนแปลงตัวเองมันคือแบบแกเปลี่ยนรอบด้านนะ
อืม
เปลี่ยนรอบด้านเปลี่ยนอันนี้นิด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 ซึ่งอย่างละนิดอ่ะคือมันแบบ
อืม
มันมากนะ
อืม
น้อยนิดแต่มหาศาลนะเว้ยคือเหมือนกับว่าแกเปลี่ยนนิดเดียวเองเหมือนกับแค่การแบบว่า
อืม
เปลี่ยนจากการตื่น7 โมงเป็น6 โมงอ่ะ
เนาะเออ
อันเนี้ยคือแบบว่าเฮ้ยนี่มันคือมันหามหาศาลแล้วนะมันไม่ใช่แบบ
เออ เออจริงก็คิดว่าก็ไม่ได้ตื่นเช้ามากนะ <laughs> แต่ว่าแบบเออว่ะ
นี่คือความมหาศาลแล้ว
โอ้ เออเนาะ
เออจริงๆอะไม่ต้องถึง1
มันเปลี่ยนได้
ชั่วโมงก็ได้แค่แบบว่า ครึ่งชั่วโมงก็แบบโอ้โหนี่คือแบบ
อืม แค่เปลี่ยนอะแค่เปลี่ยนไปจากเดิมอะเนาะจริงๆเนาะ
แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยน ใช่ เปลี่ยนเท่านั้นเองเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นเท่านั้นเองแหละอืม
มันมี เออเออใช่ใช่อันเนี้ย
คนใช่ใช่อะ
จริง
ย้อนกลับมาเรื่องนี้ที่แบบว่า
อืมแล้วก็ทีนี้ก็เลยแบบเออว่ะก็เริ่มแบบ มองก็เออ
มองมองให้เต็มตาใช่ไหมเออ
เออก็มองแล้วทีนี้พอแต่เริ่มมองอะเริ่มมองเขาก่อน
เออเออ
ไม่ได้มองอย่างอื่นนะเริ่มรู้สึกว่า
อืมอืมก็ถูกต้องแล้ว
เออเพราะว่ามันมีปัญหาว่าเฮ้ยเราไม่สนใจเขาเลยอ่ะก็เลยแบบทีเนี้ยก็เลยมองว่ะก็เลยมองว่าเออวันนี้เป็นยังไงโอ้ผมยุ่งไปเนาะเออวันนี้ใส่แว่นว่ะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
ถูกต้องแล้ว เราอยากใส่ใจคนนี้นี่ เออ อืม
มันเริ่มสังเกตแต่พอสังเกตไปสังเกตมามันก็เริ่มเห็นข้างๆ
อืม อืมอืม
เห็นอ้าวแต่คนเอ้ยคนนี้ก็มาบ่อยนี่หว่า
อืมอืม
เออเออคนนี้ก็เออเขาชอบแต่ง ใครเออเออแล้วก็เออวันนี้ก็แต่งว่ะเออ
อืม อืมอืม
อ่ะเริ่มมองไปอ้าวคนนี้เอานี้มาถวายเฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้เราก็ทำเป็นนี่หว่าอ่ะเริ่มเลยเถิด
อืม
มันเริ่มเลยเถิดอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนต้องบอกก่อนว่าแม่นางจะไม่แบบว่าไม่ใช่เป็นแนวที่แบบว่าทำอะไรถวายพระเพราะว่าแม่ทำไง
เออ เออใช่
<laughs> แม่ทำนางก็แค่เอาของที่แม่ทำ
อืม เออ
<laughs> ถวายพระต่อไม่ได้ลงมือทำไง เป็นแนวที่แบบไม่ได้ลงมือทำเองเออแล้วพอเกิดความคิดนี้ทำไงเกิดอะไรขึ้น
อืมแบบอ้าวเอ้ยนี่เราก็ทำได้
คือชาเขียววะที่เราให้ฟังปะหรือว่าอะไรใช่ไหมเออเออเออ
โอ้ ใช่ชาเขียวแต่ตอนเห็นที่เขาถวายคือมันเป็นขวดแบบเหมือนชานมอ่ะชาแดงอ่ะชา
เออเออเออ
เออแต่มันรู้สึกแบบอุ้ยขวดแบบตอนแรกเห็นขวดแพ็กเกจน่ารักจังเลยอ่ะใส่ขวดแบบนี้น่ารักว่ะ
เออเออ เออ
เอ้ยร้านนั้นก็มีขายนี่หว่าขวดแบบนี้อุ้ย
เออ
ชาเขียวเราก็โอเคนะเริ่มคิด
อืมทำชงชาเขียวอร่อยคนนี้ชงชาเขียวอร่อย
เออ ก็เลยเลยเถิดไปเรื่อยๆชาเขียว
เออ เออ เออ
วันหนึ่งเฮ้ยแต่ช่วงนี้มันร้อนๆว่ะต้อง
อืม
เฉาน้ำเฉาก๊วยไหมอ่ะเริ่มเลยเถิด
อ่าเออเออ
เริ่มไปน้ำเฉาก๊วยบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกอ๋อ
เออ อืม อืมอืม
เออมันก็เริ่มแบบแล้วทีนี้ก็เริ่มแบบมองเอ๊ะวันนี้คนนี้เขาใส่เขาถือตะกร้าอย่างนี้มาใส่บาตรมันดูดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเออเราก็เออหาอะไรแบบแต่ของเรามันไม่ได้มีแบบตะกร้าอะไรอย่างงี้ก็แบบแต่มันจะทำให้รู้สึกว่าบางทีเวลาถืออะไรอะมันก็มีผลเนาะเวลาคนมองเขาก็ดูว่าเออก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออ ภาพลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยดูดีเนาะถือแบบนี้แล้วดูดีเนาะ
เออ เออมันทำให้แบบ มันเห็นอะไรนู่นนี่มันเริ่มคิดอ่ะ
ผมเมื่อก่อนแต่งตัว ป่วย
ป่วยอะ
เป็นคนไม่ใส่ใจพอมันไม่ได้ใส่ใจ
ป่วยจ้า อืม
เพราะมันไม่ได้ใส่ใจตัวเองมันก็เลยไม่ได้ใส่ใจสิ่งอื่นไงพอไม่ได้ใส่ใจสิ่งอื่นมันก็เลยแบบ
เออ
มองไปก็คือแบบ
ป่วยจ้ะ
แต่ด้วยความเป็นเพื่อนไง ก็ไม่ควรคบเพื่อนด้วยข้อจำกัดแบบนี้ป่ะแต่ก็แบบ
อืม
เหมือนไปคนละวัดอะเวลาไปไหนอะอีนี่แบบ โอ๊ยไม่รู้จะว่ายังไงดีทำไมแต่งตัวแบบนี้เขาพูดไม่ได้ไงก็เออเออไม่เป็นไรอืมอืม
พูดไปก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรปะวะ
เออ ใช่ใช่ก็เลยบอก
ก็เหนื่อยเปล่าๆปะวะ
เออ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 ปล่อยตามแม่นางไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างงี้ เออ
เอออ่ะโอ้พอเราเห็นคนอื่นอ่ะดูดี
เออใช่มันก็เลยเริ่มแบบอ๋อเออมันก็สะสมไปเองอะวันละนิดวันละหน่อยเองอะใช่
ใช่ไหมนิดเดียวเองนี่วันนี้เห็นคนนี้
มันค่อยๆไปเองเออวันนี้เห็นคนนี้เออ
วันนั้นเห็นคนนี้ นี่เห็นคนนั้นเออ
อืม
ใช่
แล้วมันก็จะเริ่มแล้วตอนหลังพอมันเริ่มจากเห็นใช่ปะมันทีนี้เริ่มแบบเริ่มได้ยิน
เออ เออเออ
เริ่มได้ยินคนข้างๆคุยกันแล้ว
เออเมื่อจากตาก่อนตอนแรกตาก่อน
เออใช่ใช่ตอนแรกแบบว่ามองว่า
เออเมื่อก่อนปิดทวารเลยจ้ะ
ใช่
ไม่สนใจอะไรเลยนะตัวกูของกูอยู่กับกูเอออย่ามายุ่งกับกู
<laughs> เออ เออ
เออ เออ
นั่นแหละเออเริ่มตอนเนี้ยเริ่มเอ้ยได้ยินข้างๆคุยกันเว้ยเริ่มได้ยินก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ตอนหลังเริ่มคุยเอง
อ่า เออ
<laughs> เริ่มแบบว่ามีเริ่มมีเรื่องเออไม่คุย
เมื่อก่อนเป็นคนไม่ เป็นคนไม่ใช่แบบว่าเป็นคนไม่เปิดประเด็น
เออใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้แบบโอ้
เออ เออ เออ
เริ่มเปิดประเด็นกับคนนู้นคนนี้ <laughs> เออ
เออเออมันบวกกับการที่แบบไม่มีอะไรที่เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วไงมันค่อยๆมันค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆอุปนิสัยคือแบบค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆไงเออมันก็เลยกล้าคุยมากขึ้นเออมันไม่มีความลับใดๆเออ
เออใช่ใช่เออจริง เออ อืม อืม เออใช่ใช่ <laughs> จริง
อ่า แล้วพอคุยมากขึ้นแล้วเป็นไง
ก็หนุกดี <laughs> ก็หนุกดีก็ติดดีทีเนี้ย
หนุก เมื่อก่อนเห็นไหมคือคุยกับเพื่อนไม่อยากคุย
ทีนี้ไปไหนชวนเออ
สมัยเด็กๆคือแบบว่าไม่เห็นอยากคุยเลยเออ
เออเออใช่
เออ
ตอนนี้แบบเริ่มติดเริ่มไปไหนเริ่มแบบว่าสงสัยอะไรก็ถามเลยอะแบบว่าก็คุยเออเออ
เออเออ อืมเออ
ก็รู้สึกแบบเออสนุกดีได้อะไรเพิ่มได้ความรู้เพิ่ม
เออเห็นไหมเห็นไหม
เออเริ่มรู้สึกว่าเออว่ะเราก็ได้ความรู้เพิ่มนะ <laughs> เราก็ได้รู้จัก
เมื่อก่อนนี้ได้ความรู้จากตาเห็นคนนั้นคนนี้คราวนี้คือแบบ
อ๋อ อืมอืม
พูดคุยการสื่อสารอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันค่อยๆมาทีละอย่าง
เออ
อืม
เออ แล้วเป็นไงแล้วพอเราเริ่มเป็นคนแบบนี้มากขึ้นมากขึ้นแล้วมันแบบว่าเป็นไงบ้างอะ
มันมีความสุขมันสบายใจอ่ะมันเหมือนแบบอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะเออมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบจะไปไหนต้องคิดอ่ะ
อืม อืมอืมอืม อืมอืม
ว่าจะไปตรงนี้ดีไหม
อืมเขาจะชอบเราไหมเออทำตัวแบบนี้เขาจะชอบไหมดีอืม
เออดีหรือไม่ดีวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้แบบ ก็ไม่อ่ะ <laughs> เออ
มันสบายใจมากขึ้นใช่ปะ
มันสบายใจมันเหมือนแบบเออสบายอ่ะมันแบบเอออยู่ตรงไหนก็ได้
เออ มันเกิดจากอะไรรู้ว่าเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยพอแกไม่ได้สนใจใครแกเป็นตัวของแกเองใช่ป่ะแกก็จะไม่แบบพอแกไปอยู่ที่ไหนอะแกก็จะวางแผนคิดไว้ก่อนเลยว่าเฮ้ยฉันทำตัวแบบนี้เขาชอบปะวะ
ไม่ติด เออ อ๋อเออวางแผนใช่ใช่ใช่
ทำตัวแบบนี้เขาชอบปะวะใช่คือแบบว่ากลัวเขาจะไม่ชอบไงแต่พอแก
เออเออ
พอสังเกตมากขึ้นเห็นคนมากขึ้นพูดคุยมากขึ้นแกก็จะรู้ตัวเองไปโดยอัตโนมัติว่าควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
เออเออมันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะมันเป็นไปตามเรื่องตามราวของมันเองอ่ะ
มันเป็นไปตามธรรมชาติเออ ใช่ใช่ใช่แกควรจะทำตัวยังไงในการที่จะไปอยู่กับผู้ใหญ่แบบนี้
เออเออ
คุยแบบนี้การอยู่กับผู้ใหญ่แบบนี้คุยแบบนี้คุยกับเพื่อนยังไงคือแบบแกรู้แกเขาเลือกแบบว่าการวางตัวการวางตัวในสังคมอ่ะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเว้ย
อืมอืม เออเออ อืม
เพราะเมื่อก่อนนี้แกไม่สนใจใครไงแกก็จะไม่รู้ว่าแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องเข้าไปหาเขายังไงแกจะคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วก็กลัวไปอีกโอ้ตายสารพัด
เออมันเริ่มจากการที่แบบว่า
อืม
มองเขาอะใส่ใจมองอย่างเงี้ยดูเขาอะว่าเขาเป็นยังไงวะแล้วพอดูปุ๊บแกก็จะเข้าใจธรรมชาติเขาแต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่แบบว่ามันเริ่มจากตัวแกก่อนไง
อืม เออ
เฮ้ยที่แกบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าก็เริ่มมาดูตัวเองเฮ้ยฉันเป็นคนยังไงกันแน่วะเห็นไหมมันรู้
อ๋อเออต้องเข้าใจธรรมชาติตัวเองเออใช่ใช่
มันย้อนกลับมาตัวนู้นที่แกบอกแกสงสัยในตัวแกเองอะแบบว่าสรุปแล้วฉันเป็นคนยังไงกันแน่วะฉันสงสัยตัวเองเหลือเกิน
เออจริง เออใช่ใช่
ไม่เห็นไหมมันมีหลายอุปนิสัยที่มันถูกแบบว่าถูกแก้ไขมาพร้อมๆกันอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แก้ไขอุปนิสัยเดียวนะมันถูกแก้ไขมาพร้อมๆกันน่ะเออนั่นแหละมันบวกกันไปเลยเว้ยเออเห็นปะมันก็เลยแบบว่าโอ้อ้าวเราคุยกันมันโอ้โหนานอยู่เออนั่นแหละ
อืม อืม อืม
ได้ละขมวดได้ละในเรื่องนี้ที่ทำให้แบบว่าการที่แบบมองคนเต็มตาใส่ใจคนมากขึ้น
อืม อืม
ส่งผลให้ตัวเองกลายเป็นแบบ เข้าสังคมได้ไม่เคอะเขิน
อืม เออไม่เคอะเขินเออใช่คำเนี้ย
เออ
เออมันคือคำว่าไม่เคอะเขินจริง
เออ
จริงเออใช่ใช่มันเหมือนแบบ
นะ อืม
เออไม่เคอะเขินก็สามารถที่จะเข้าไปตรงนี้ได้แบบ
<laughs> อืม
ก็เราไงก็สบายใจอ่ะเออไม่แบบเฮ้ยจะทุกทีจะแบบเข้าไปแบบนั้นเออเออคือยังไง
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่เงี้ยเออไม่รู้เอามือไว้ตรงไหนดีวะเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เออแต่นี่ก็เออก็เอ้ยธรรมดา
<laughs> วางตัวไม่ถูก ทำตัวไม่ถูก เออ เออ คิดเยอะไงคิดเยอะอีก เออ
อืม
ไหม
เออ
ก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันเริ่มต้นจากแค่นี้เองนะเพราะอยู่ๆจะให้แกแบบว่า แกเข้าไปคุยกับเขาสินี่
เคยแล้ว
แบบ ว้าย <laughs> จริงเหรอ
เคยทดสอบมาทุกอย่างแล้วไม่
เหรอไม่ได้ใช่ไหม
work เลยสักอย่างเพราะมันยังไม่เข้าใจตัวเองเป็นอันดับแรกเลย
อืมอืม ใช่
แล้วมันพยายามจะทำเหมือนพยายามจะเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เว้ย
อืมอืมอืม อืม
เออมันต้องมาจากข้างในจริงๆเว้ยเออเราอย่าพยายามเป็นใครเว้ย
ใช่ เออ อืม
เห็นแบบตอนแรกเห็นแกแบบเฮ้ยแกเป็นแบบนี้ฉันพยายามจะแบบอ๋อต้องทำแบบแกมันไม่ได้ <laughs> อ๋อแกฉันก็บอกอ๋อแกเข้าไปแบบนี้แต่มันไม่ใช่ไงเพราะว่าจริงๆที่แกเป็นแบบนี้เพราะข้างในแกเป็นแบบนี้แกก็เลยแสดงออกแบบนี้แต่แบบข้างในกูเป็นอีกแบบนึงแต่พยายามจะแสดงออกมันเลยขัดกันไปหมดเลยมันเลยดูแบบ
เออ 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 เออเออ มันเลยดูเฟก
ประหลาดว่ะเออเฟกแบบสุดๆอ่ะเออแบบ
มันดูเลยเฟกเออ พอตัวเองรู้สึกเฟกคนอื่นก็จะรับเออคนอื่นก็จะรับรู้ได้ถึงความแบบ
แบบปลอมมาก เออ
อีนี้ปลอมเข้ามาแล้วอีนี้ปลอม
ใช่ใช่มันเลยแบบอย่างนั้นเนี่ยมันเลยแบบว่าเอ๊ะเออคือทำมาหมดแล้วใช่
อืม อืมอืมอืม
คือแบบมันก็อยากเปลี่ยนไง
คืออยากเออเออคนอยากเปลี่ยนเออ
อยากเปลี่ยนแต่ว่า ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงเออ
เปลี่ยนผิดแบบเปลี่ยน
ไม่รู้สาเหตุว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะไม่รู้จักตัวเองมันแค่เรื่องเดียวอ่ะก็เลยแบบอ๋อจริงๆแค่รู้จักตัวเองเดี๋ยวอย่างอื่นมันไหลตามมาเออ
เปลี่ยนผิดวิธี อืมเออ อืม จริง ยอมรับความจริงก่อน
ใช่ใช่ยอมรับความจริงให้ได้
ถ้ายอมรับความจริงแล้วคุณจะรู้จักตัวเองอืม
เออจริงจริงเออใช่ใช่อันเนี้ย
อืม อืมยอมรับความจริงได้ไหมอะอืม
เห็นด้วยเลยอะ จริง เอออย่าพยายามแบบอุ้ยเดี๋ยวฉันจะเป็นคนนี้ก็จะไปแบบไปเป็นดาราหรือไง
ใช่
<laughs> จะไปเป็นแบบเล่นบทนี้เลยมันไม่ได้
อืม เออ
inner แค่ไหนก็ไม่จริงเว้ยยังไงก็ไม่จริงอ่ะเออเนี่ยแหละ
เออ อืมโอ้ยถ้าฉันให้สมมตินะถ้าฉันสวยมากแล้วให้ฉันเป็นดาราฉันก็เป็นไม่ได้นะ ให้ฉันมาเล่นละครเนอะ
ละครยังไงก็ดูรู้ว่าละคร
ใช่ไหม
เล่นเก่งขนาดระดับไหนก็ยังเป็นละครจริงๆนะมันก็
เออ แต่ถ้าให้เป็นพิธีกรอ่ะสบายมากเพราะมันเป็นตัวของตัวเองคือสามารถใส่ตัวลงไปได้อ่ะแต่ถ้าให้เล่นละครนะฉันนึกภาพนะสมมติว่าถ้าให้ฉันไปเล่นละครเนี่ยนะ
อ๋อ
ไม่รอดว่ะ ไม่รอดว่ะคือแบบว่าให้กูเป็นใครวะเนี่ยเสียเวลาในชีวิตกับการที่จะแบบไปท่องอันนี้ไม่ได้ว่าดารานะคะอันนี้คือบุญของคุณที่เราถูกจัดสรรให้แบบคุณเกิดมาหน้าตาดีมีออร่าคุณก็เลยไปเป็นนั้นนะเอออันนี้ตัวเองไม่ได้แบบว่าหน้าตาดีและมีออร่าเพื่อที่จะเป็นดาราแต่ก็เลยพูดได้อะ แต่จริงๆคือแบบว่าเราต้องใช้เวลาในการจำบทอะเราเพื่อที่จะแบบว่าเพื่อไปเล่นละคร อีกแบบหนึ่งอะเออคุณเก่งนะแต่เราอะทำไม่ได้ไง เออแต่เราก็ดูคุณนะอีนี้ก็ติดละครนะจะบอกให้คุณก็คุณมาเพื่อทำให้เราบันเทิงอะเออ
อืม
เราต้องมีหน้าที่ที่หลากหลายใช่ไหมถ้าฉันเข้าไปฉันก็ไปฆ่าพวกคุณนะสิคะเออ
เออ อ่า
แต่ชอบชอบชอบพิธีกรชอบคุยชอบซักชอบอะไรอย่างเงี้ยเออชอบนี่ชอบ
เออ
เอออยากรู้เรื่องชาวบ้านไงเผือกอะเผือก <laughs> ชอบเอ้ยพอแล้วนานแล้วเอออ้าวโอเคเออนั่นแหละสรุปอะไรได้บ้างก็ไป
อ้าว อ้าวลืมลืม อ่า
list กันเอาเองนะว่าได้อะไรบ้าง <laughs> แต่เราก็คุยไปเรื่อยเหมือนกับคุยไปเรื่อยเนาะพูดจาภาษากูไงก็แบบว่า
เออ เออ
ก็พูดไปเรื่อยอะเปื่อยเออ อ้าวพอละพอละพอละเดี๋ยวมันจะยาวไปกว่านี้
อืม
เท่าไหร่ล่ะกี่นาทีอ้อ
20มา
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเวลาก็รู้จักตัวเอง
อืม
ให้ดียอมรับตัวเองแล้วคุณก็จะแบบว่ารู้จักพอรู้จักตัวเองแล้วเรารู้จักคนอื่นแล้วจะใส่ใจคนอื่นมากขึ้นจริงๆ
จริงจ้า
ตัวเองไม่เป็นศูนย์กลางแล้วจ้าโอเค วันนี้เราก็ขอลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ